สบายดีกาบทักทายสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุข,ขสุขคนเมื่อนี้บ่าน้อยสิมาใอ้พี่น้องบึงเนาะโมบียังร้ายพี่น้องคลิปนี้เพราะว่าบ่อน้อยไปจัดฟันมาเนาะไปรัดฟันพี่น้องไปรัดฟันอ่าบุงว้านนี่เนะาะบุงวัานนี่พาไอ้สุกไปทอนเขวก็เลยคืออยากรัดก็เลยรัดเลยนาะพี่น้องเนาะ รัดเลยเพ่าวเห็นแขวบอ่น้อยมันมองหามขักพี่น้องมองเพิ่นท่วงอยู่แต่ก็บ่าน้อยก็อยากรัดเนาะเห็นบปะรัดมากก็ชิบปปมาณนี่เลยพี่น้องเมื่อคืนนี้เจ็บขักขนาดนอนบอรับพี่น้องสเสดิดแบบมันเป็นรัดรัดตื่นแล้วข้นหนึ่งกัดแขวตัวเองะนะข้นหนึ่งตึกตึกโอ้ยฝาเข้ามางับแขวกันนะ เจ็บพี่น้องนอนเที่ยวนอนเที่ยวตื่นเนาะมันเสดิจยืนซื้อมันกระงับเองปากว่านอ้อยก็เลยว่าโอ้ยทอรมานีา่ครับพี่น้องรัดฟันอ๋อตอนนี้ก็ยังเจ็บเนาะพี่น้องเนาะเจ็บป,ปวดไปเบิดนี่นปวดเบิดอ่าเบาหน้อยสิม,มาเอ่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเบิดเท่าไรเนาะขารัดฟันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่มาข่ารัดฟันอยู่ฟังล้วมันแมอกว่าแผงกอาอยู่ทางไทยหมอน้องพี่น้องว่าน้อยไปรัดกระเพืือให้มันเขาเนาะว่านี่ฟันมาน้อยข้างในนี้จะลุบไปเนาะลุบเข่าไปพี่น้องแามยิ้อ่ะเดี๋ยวบ่ลน้อยสกุลหูใบเนี่ยบั้นเออทานหม้อฝันไายหูใบเนาะมันยิงบางแง่พี่น้องเอย นี่มองเงี้ยเดี๋ยวกี้ไล่เฮ้เป็นกระลุกเป็นกระบำไปเนาะบางวันก็เลยเออตัดสินใจซะ่รัดมันซาพี่น้องเลยบางวันนี่ก็ไปเบิ่งไอซพิ่นทอนเข่าหุบไปสยายอนสักพี่น้องดึงเอาไปสักท่านหมอเพิ่นดึงแข่ออกมาเนาะโอ้จะหน่อยกัถือที่บางนไอเดี๋ยวี่เนาะจะดึงขึ้นกันเพราะว่า ต้องเลยท้อนแข่สีเดียมเนาะมอ่นจะท้อนแข่วสีเดียมนี่ออกนะเดื่อนหนาแล้วมั้ง่น,นี่โอ้เจ็บพี่น้องบายน้อยหนึ่งก็เจ็บอีดี่จักห้ากับไหลมือหนึงน่งเนาะรัดามานอนคืนหนึง่งก็ประมาณจักมือแล้วมันจังสีเศร้านะเจ้าวะเจ้าเจ็บย่ำยังบไดพี่น้องกินได้แค่โจ๊กแล้วก็ เป็นพวกเซีนพวกยังงี้แหละบ้านน,น้อยก็รัดเนาะรัดเลยซะคารัดนี่เดี๋ยวบ้านน้อยสิบอกเนะาะคารัดนี่ก็เมนทำกันกับขอไอซุกเนาะไอซุกรัดนี่ก็จ่ายก่อนเนาะพี่น้องจ่ายก่อนเสมอแกเมนหมื่มน,มนหนึ่งเนาะหมื่นบาทเนาะหนึน่งหมื่นบาทจ่ายก่อนแล้วก็อ่า สองยจ่ายแต่ละเดือนต้องพี่น้องเดือนหนึ่งกับสองแสนกีบเนาะเป็นเงินเงินลาห้องสองแสนกีบเป็นเงินบาทไทยกับประมาณเจ็ดลอยนี่แหละพี่น้องถึงประมาณเจ็ดหกลอยนี่แหละประมาณหกลอยสองแสนกีบประมาณหกลอยหลกลอยกว่าประมาณนี้เนาะเดือนหนึ่งเนาะกับมาหน้อยก็ใช้เงินที่บมาหน้อยโฮมมากนี่แหละ เงิน Youtube นี่ยแหละพี่น้องมาลัดเลยซะเดือนจากอ่าใส่ใจน้องขอบคัวก็เลยเอามาลัดนาองพี่น้องให้มันงามเนานะจะได้กับเบิ่งอานาคตข้างหน้าพี่น้องให้มันงามขึ้นก็เก่าเนี่นะบ้าน้อยหนิมแต่ถา้าบ้าน้อยกับถรามดาเ้างบกเป็นยังดแต่ว่ามันก็ไม่กระเจงิงเง่กับเด็พี่น้องเลย เห็นไอรัดแต่ก็อยากรัดก็ได้รัดได้ซะสักคนว่าสีหยุบตัวนี้เขาเนาะหยุบเขาไว้เห็นเพียงไอ้แก้วโอ้ยเดี๋ยวฟังเดี๋ยวพี่น้องสิขี้เด็ดเนาะขึ้นหุบบ้มันก็บันเป็นตะเบึงเลยพี่น้องแก้ววานน้อยมันเป็นกระบุกกระบำลายอ่าทานมองเพไนกระบาให้วันนั้นก็ต้องไหลตัดตัดเหงื่ออีกเนาะเอามาเล่ตัดเหงาก่อน พราะว่าย oh, ิ đấy, <c ười> ้มมันขึ nào, nó, nó. Ọn, ้นแหงเงี้ยเด้มันขึ้นเป็นเวลาว่าเนาอยหนีมัแหง้ือว่าหัวมันสิเกิดนอนปีพอถึงจะได้กะอ่าอย่ามาบอกเอฟซีน้องว่าลัดฟันน้อพี่น้องเนาะลัดท้าบอดพี่น้องคาลัดกับอ่าเดิมแดงก็เป็นมือนื่องเนาะพี่น้องกระจายแต่ละเดือนกับเดือนละสองเซนกับประมาณ ก็หลายกว่าบาทนี่นะต้องจ่ายทุกเดือนนาะประมาณสองปีทานมองเพิ <c ười> ่่ประมาณสองปีผมพว่ขแขวอาน้อยมันอันนี้มันบ่ซสื่อมันอันนี้เนาะหรือว่ามันมันบองงามมันเนาะบ่คือแขีวอายแขีวอายประมาณปีหนึ่งก็เรียนไดเลยเนาะแขียววาน้อยมันมันเป็นอังไรเลยมันเจิงแห้งมันเจิงแห้งพี่นนอะ ันเป็นเงินของบารน้อยเองเนาะเงินที่บารน้อยโฮมมาเนาะเงินยูทูบเนี่ะพี่นอ้องก็ต้องได้จ่กับเจ้าอีกแต่ละเดือนเนาะก็ลาดไปเนี่ยพี่นอ้องเไยก็ยังในความที่ว่าเขาเป็นใบรุ่นเนาะบุตรบุตท่านไหนมีดุมีเมียเนาะพี่นอ้องคืนไปก็เลยลาดซาพี่นอ้องเไยแต่ละกับเป็นกําลังใจเนาะ จะลามาเด้อพี่น <intéress é> ้องเด้อแต่ว่าจะอะไรกับความคิดความเห็นกับเอ่อเม็นว่าไรน้องพี่น้องเนาะว่ามันเป็นจะอะไรแต่ว่าเขียวว่าน้อยมันกับคือพี่น้องเห็นนั่นแหละฐานะแด็กมันจิตเป็นจะไรกับโบหุเนาะกับพังเบิ้งไปพี่น้องแต่ว่าก็กินเขากินน้มเด็กกักินหญ้ากินเขาเนี้ยเขาบ่อไรพี่น้องต้องได้กินเขาอ่อนเดี่ยวเอื้อยเป็นกำลังเห็ด กินหเนาะแกเป็นเหตออีสังโจกหลมั้งโจกมูสับไปสื่อเขาซื้อยังซื้อเขาเจ้ามาแล้น้องพี่น้นองเนาะก็เจ้ามาดิมาไหวเพราะว่มามันเจ็บแห้งอีดีพี่น้องตัวนี้แกเป็นกระเ็ดแนวกินหนาเนาะไาดีมาดีาพี่น้องไปสื่อแนวกินมาแต่ตลาด เห็ดโจ๊กเห็ดโจ๊กวันนี้จะกิ<อ>เป็นจากก้าของทำเด็ดซ้ำนี่ก็กินได้เลยนะนี่ซ้ำกินได้วะนนี้มูฮันเตปานั่นเนาะอโจ๊กกหมูสับได้กินข้าวต้มมาช้อนคนได้ชอนไอ้น้องนนกินข้าวอันนี้บ่ได้เนาะแม่ไข่แม่เนี่ยซ้มหน่อย อาหาร่ะใช้ใครด้วยอุ่นอ่ะนี่อาหารกินบวดาดเนาะเด็ดเพชรโจ๊กอย่างเดียวเอาหมูสับดิ่ะเดี๋ยวตั้งหางตุ่มตั้งหางตุ่มตั้งหางวกนี้อ้ปวดฟันปวดฟันแห้งเพี่น้องคืนนี้นอนบวรับสับข้างตื่น กัดฟันตัวเองเนาะหยกเทิดอันนีน่นแม่เนาะไปดิไปดิหัวหินเนาะเห้มันหมุนเลยเนาะใครเนาะใครวะมัหมุนไปโจกใส่ไข่จะใส่ยังเนี่ยนะใส่กุ้งห,นหนมดดีกว่าป่ะจ๊ะเสีบเสียบนะฟักหอมดิฟักหอมกับเขาใส่ที่ดังใส่ที่ดังเนาะ อาหารคนทำอาหารคนเถวน้อเดี๋ยวพอมีแก้วนาะ <laughs> จริงเห้ไข่มันแบบว่าดิซูขัดแอเอาไข่มันคือ่ามมันเไข่าม,ามันแก้ว่ผาต้องบัว่มาบวมีนะแดดกับพี่น้องา <laughs> อาหารนี่แหลอาหารคอยบันนี้ นอาหารแซ่บๆได้อยู่วันนี้ซ่บไปปรุงเราวัดนะอะไรพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ว่าร้อยกับบ่มีอย่งายงไรเนาะอาจสิเสบา้าพิษเสบ้าถือกับขอโทษขออาภัยพี่น้องเนี่ยเด้อพี่น้องก็อยากเ็ดคลิปออกมาหาให้มันดีที่สุดเนาะกับ่อย่างไรมีดราม่า,มาแต่พี่น้องเอ,อ้ย เห็นยังกันนะจะไรกับภากเป็นกำลังใจมาหน่อยนี้ด้อในการถ่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องอ้อกันคลิปหนาพี่น้อง <c oughs> ขอกล่าวคัม b a r สบายดี